สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ หนาวหนาวเลยค่ะเด้อ
หนาวแฮง
หนาวแห้งหนาวแห้ง สาวเจ้ยกับครอบครัวจะไม่ยอมหนาวเพียงลำพัง ไปเอิ้นยายจะไม่กล้าตาโดยตาทองมาหนาวนำกันมื้อนี้หนาวแห้งเนาะยายเลิศ
หนาวแฮงอีหลี
เฮ็ดเมนูหยังนี่
ไผ เขาเฮ็ดเมนูหยังหมกหยังหมกหนูติ
เพราะว่าสิหมกหนูพุก
เขาว่าสิหมก
ใส่หยวกกล้วยโอ้ยคันว่าถาพังยายเลิศเว้านี่บ่ได้จักเทื่อ
ติ
เห็นข่อยเว้าข่อยเห็นเจ้าเว้ากันกับลูกชายเจ้าอยู่ว่าสิหมกหนูพุก
อืม
แต่บ่ทันได้กินกบกินเขียดเด้อค่ะกินเมื่อวานแล้วกินน้ำยาข้าวปุ้นแต่ว่านี่เขียดที่
มันสิตำจะเลยบ่วีด
ได้มา เขาตำไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องตำเครื่องตำหนูพุกเครื่องลงไปแล้วเรียบร้อย
อันนี้เรียกว่าตำใจนี่บ่
ตำใส่แมนอีหลีไม่ออก
เนาะก็จะน่าแซ่บ
หมกหนูพุก ใส่หยวกใส่เขียดน้ำหน่อยหนึ่ง เขียดหน่อย เขียดอีโม
พอเนาะ
ถ้าเบิ่งตอนหน้าตาออกมาสิเป็นจั่งใดพี่น้องตอนสุกแล้วก็สิแซ่บตัว
เราไว้ก็แซ่บ
เฮ็ดกินค่ำๆมันหนาวหนาวหนาว
คำตี มันหนาว
เฮ็ดแล้วก็กินร้อนๆ
พี่น้องเอ้ยมันหนาวมันหนาว นี่มันสิแซ่บดิ
ห่อใหญ่ๆเลยนะยาย
ต้น เฮ็ดห่อใหญ่เลย
แต่เบิ่งตอนสุกแต่กินโชว์พี่น้อง ส่วนพี่ส่วนน้องมากินนำ มาเด้อพี่น้องเอ้ยหมกหนูพุก
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ หมกหนูพุก
เหลือตัวเดียวไปไล่ล่ามาก่อนปีใหม่แช่ตู้เย็นไว้ได้ ตัวหนึ่งไปไล่ล่าได้อยู่ตรงใดก็ อยู่ตลาดคลองถมใดก็ <laughs>
อืม
หายากยากแพงนำ
อืม อ้าว
เบิ่งหนาวบ่หนาวพี่น้องเอ้ยดังไผ่ผิงเลย
ใส่
ใส่สองสามสอน หนาวอีหลีหนาวจนขางามๆยายเลิศ ลายเบิดแหละ
หนาวมาเด้อพี่น้องมาพิงไฟเด้อ
14 องศาค่ะ14 องศา จ้าหูบ่14 องศาคือหยังความหนาว
บ่ ความหนาว
อากาศมันลดลงแห้ง ถือว่าหนาวคักเลยมื้อเช้าสิ12 องศาสุดยอดหนาวกว่านี้หมู่เฮาไปสอนกุ้งบ่ได้แท้
เนาะ แม่นบ่ได้กินแท้มันหนาวเด้
ไปวานป้าหน้าตาโดยก็บ่ได้แท้นอกจากว่าไปเปิดแต่กบกบกบ
มันเกิบกบก็บ่มีหอนหม่องสิไปเปิดล่ะ
มีอยู่ ไปทุตีบตัวแดด <laughs>
รถไงไฟ
ไปบอกผู้บ่าว
ฮะ
บอกผู้บ่าว
ไปมองไหน
บอกผู้บ่าว
มองผู้บ่าว เดี๋ยวไปมองผู้บ่าวเลยเด้อคือจะมาหันมองนั่นแหละ
เออ แม่นั่นกำลังตอม
เนาะแม่นแม่
บ้านๆเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยห่อนเบิดละแหละบองนั้นนั่น
อืม
สุกเบิด
ตีใส่จะสิว่าเขาพิงไฟ
นะ
เออ
เขามาจีมันมาหมกเนาะเออสุดยอด
อืม
ตะวันโพล้เพล้โพล้เพล้ลมก็แรงหนาวก็หนาว ในขณะที่รอกินข้าวกับพิงไผ่ไปก่อนค่ะพี่น้องหนาวอีหลีหักบ่ได้สาวเจ้ยบ่ทันได้อาบน้ำต้มน้ำอาบเครื่องทำน้ำอุ่นมีพร้อม
ปกติละ
หม้อโล ต้มน้ำอาบ หนาวแห้งตาโดยจนปฏิเสธเลยบ่มาจะได้ก็บ่มากอดเกียร์ก็บ่มา บอกว่ามานั่งพิงกินพิงไผ่ก็บ่มา
สิทอดไข่
สิทอดไข่กินเอาดอกเราอะอยากสู้ก็พูดแล้ว ต้องว่าเลยเนาะมามามาผิงไผ่
แต่ยางมันจะมาหอดอยู่
ขนาดอาบน้ำแล้ว หนาวบ่ ยาโทรศัพท์ไก่ไผ่
สิเหลือดิ
มาสิถือให้ก่อน ผิงผิงผิงขาก่อนขนาดอาบน้ำแล้วได้นี่ใส่ชุดกันหนาว <laughs> หนาวจนตาเหลือกเลยปากหอยเลย ตอนนี้กำลังล้อมรอบกองไฟ
นี่ลูกเสือ
ทางนี้นะ
หนาวแห้ง พี่ข้างพี่
ขาได้เขา
เวิ้ง14เวิ้งค่ะ
14องศากับ14องศา บ่ต้องว่าองศา
17 17
เพราะว่า
มื้อนี้
วันที่12
มื้อนี้หนาวกว่าซุมื้อเนาะตาทอง
เออ ทอดวันที่13
เมียน
เออแล้วเจ้าสิไปหาทองผู้บ้านของบ่ว่าหยังเจ้าหรอก
สิไปหากบนะ แน่ใจ
แน่ใจ
ไปหาได้ก็คือเก่าเลยสู่ตาทองบ่มีผู้ใดสู่ตาทองแล้วพ่อโคตร
ให้ผู้บ่าวหาให้ก็ได้ดอก นั่งอยู่เทิงๆก็ได้
เอาเล่น
วันนี้ครับหรือยัง
โอ้ย
บ่ท่านสวัสดีบ่ท่านเดือดสันสวัสดีครับ
ก็พี่ไข่ครับ
ผมผิงไข่อยู่ครับ
เอาหมื่นจกหาบ่องอุ่น
น้องนั่นน้องนั่น สวัสดีครับยัง
นี่ครับ
อ่า โอ้ยหนาวหนาวหนาวสองเถื่อ โอ้ย เรากินหมกหนูป่านนี้1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วพี่น้องเอ้ยหนาวจนแล้วเนี่ยเออเบิ่ง
หนาวกะ
ปูนถ้าปูนก็ขิงไผ่อีกขิงหนึ่ง
มือแรก นั่น มือแรกนอนนอนขอเด้อ
ลุกแล้วบัดนี้ควรถ้วยถ้วยเลยพี่น้องเอ้ย มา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  มากินบัดนี้ ปนบักเขียลาบปลาดุก
นับมาใกล้
งามถ้างามดอกของ
ๆเอาลูกเอา
มามามาพี่น้องบัดนี้สุกแล้วมาเด้อบัดนี้
จะบอกจานไหม นี่สวยปะ
นั่นเด้
นี่ดิ
มา มามากินข้าวพี่น้องเอ้ยมันหนาว
บ่เอาหลาย
กินคำ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อสวัสดีจ้าอีกครั้งจ้ามาเด้อมาเด้อ
ที่มันอยู่คน
กินตัวนี้ก่อนเนาะพี่
ข้าวห่อน
ตรงนี้เนาะ
แต่ทอด
มาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ
ๆ หมกหนูพุก ถ้ากินของแสบต้องใส่เวลาเนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
แต่ไปล่ามากกลัวกับกลัวสิได้พอแห้ง จากคลองถม
แซ่บแซ่บแซ่บ
จะโดดมากบ่ได้
ข้างเลยข้างแก้มตาดุย
ข้างแข่งกระโดด เจียวผักชีจีน
ให้ตอนหนู
นั่นแหละ
อืม
คนมะเขือกระแสบเด้อ คนจนเย็น
ผักกระเดาคมมาครับ
อืม
นั่นแหละกิน
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวมนกี้เขา มนกับหนาวเฮ้ยมน
ไม่หนูมา
เอาเบื้องหลังเขาไปกระได ดักจิก
ไปไก่ไผ่มะ คุณบ่
ยิงไผ่เออ
คุณบ่เปิด บอกว่ามาหาไก่ไผ่ใหม่
ยิงไฟมันยิงไฟห้า
ใส่หยวกนัว
เลย
โอ้นี่ได้เขียดอีหน้าแซ่บแซ่บ
มันกินบ่ได้เนาะ
มีแต่พักหรอกินบ่ได้หรอ
คำเดียว เอานี่
กินตัวนี้ดีกว่า
เขียนมาเลยใส่
กินก็ยังมันถือว่าขมแต่ว่า
บ่
หมกก็แซ่บ กะปิก็แซ่บได้เท่า
แบบว่า
ไอ้กับปี
มันดี น้ำปุ้นบะเขือ เขาหลายอย่างครับ
มันหนาวกินข้าวกับพ่อ
ยังอีกเจ้าของอู
หนาวหนาว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ผักกระเดาขม
<laughs> อย่างไรพักกันไปเอาพักกันเอาบะขมยังวะ
ขมอันนี้ขม
ก็มึง
หนาวสิ
แต่ในพิงแล้วมาแต่พิงรวงเลย
นี่งาม
มีการพิงไผ่รวง เอาจะเลยปลาหมึก
ไป
เอ๋อคือบอกให้ได้เนี่ย
อ้าว
อืม อ้าว
บอก
แม่มึงหัก หักได้ปลาหมึก
อามาปลุกจนเมื่อย เขียดดิโม
ก็บึก
เขียดอีโมค่ะพี่น้อง
หนู หนูมันสับบ่
กินแล้วก็จะเสีย
อืม
ไว้ให้หมูเขาแน่
บ่ไม่คนกิน
เจ้าโลด
ไว้ว่าบ่มีคนกิน ยายมันก็กิน คนแถวดีมันจะกินดี
โอ้แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ กินด้วยกัน นี่มีหดกบจะนำกูเนี่ยเขียนหน่อย
ผมไปหามาเมื่อยๆแต่ว่าก็กินดูแล้ว ก็ยังผสมแจมอีกนิดหน่อย
ขันไปเงี้ยงคือสิหลายๆเนาะ
เนี่ย
จับมือแล้ว
เงี้ยงมันเสียนี่อยู่บ่
ใส่
มันออกจากไงบ่
อืม
ก็ใส่เงียบ มันย่างใกล้ๆ
กินหมดสองขวดขวดนึงเดี๋ยวได้ขวดที่สองอะไร
ซื้อกินเพื่อเด้อจ้ะพี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองหน้า หนาวหนาว
หนาวบ่ต้องพูนพี่น้อง
เฮ้ยติดลบก็มี
นะ
ติดลบหูบ่เป็นจังได
หมก
บวกบ่ได้
ติดโควิด ติ
แบบว่าหนาวแห้งจนว่าแบบสุดๆน่ะ
นะ
หนาวจนติดลบ
อันนี้เอิญธรรมดาก็ไม่เอิญลบ
แบบว่าหนาวแห้งแบบจนว่าหิมะตกแหม
โอ้
บ้านเราก็มีเลย
เป็นยังไงถึงพักเด้อตาทอง
อืม
กะปิมันฉุนแห้งว่ะ
เบิ่งติล่ะพี่น้องลมมันแห้ง
ใช่ไหม
ฮะ
กะปิมันฉุนแห้งว่ะ
บ่ ว่ามันออกมันอยากเผ็ดแน่
เออ
ตำพริกแห้ง
แน่เบิ่งแน่เบิ่งคือสิแดงแฮงแท้
คือเขาตำเอง
แต่มันกินบางนั่นมันกินบางตัวออกไป นะเขาไม่ได้ไปซื้อผัดกะเพรามันไปซื้อมันไปซื้อเอาอย่าง เขาเอิ้นอิหยัง
ผัดซีอิ๊ว
แม่จะไหนแม่พาเสียนนี่ไหน
ผัดซีอิ๊วบ่
บ่ราดหน้าราดหน้า
เอาพัด
ราดหน้า
มันไปซื้อราดหน้าเขามันสิบ่กิน
รู้เสียงไม่ได้เลย
อยู่ไส
เงินใหญ่ นะ
เอาแล้วนี่นะเฮือนยายมีนะ
เออ
มาขายราดหน้านำติ
เออเรื่องราดหน้าเรื่อง
โอ้เราขายหมดอยากกินยังบอกเราเลย
บ่
อาหารตามสั่ง
เติมใจ
เคยเห็นแต่ผัดซีอิ๊วกับผัดกะเพรา
ราดหน้าก็มี
คือหมด
หลานไปที่สร้างเอา
เพราะมันจะบ่กิน
อยากกินราดหน้าเฮ็ดบ่เป็น แต่ละคน
เออเขาสิเฮ็ดบ่เป็น
ตะเบิง
เอาอยู่มันปนบ่
ขนาดหลายๆ
ให้บ่ปนบ่เขือ
เอาหมูมาอีกตัวละเพิ่มหน่อย
ปนไว้ มันยังไงอยู่
บ่ว่าจะซื้อมา ตักออกก่อนตักต้อนน้ำตักออก
ปิดหรือยังปิดบ่ปิดไฟบ่
มันสุกยัง
มันหนึ่งนะค่ะก็ว่ามันถูกเลย
แล้วครับเก็บเลย
สุกทั่วถึงแล้วก็ปิด โอ้แซ่บ นัวถ้าท้องกินกับข้าวบ่เปลืองนะย่อมยอม เบิ่งได้เหลือคนเดียว
เฮ้ยสองคนค่ะตา
กินหลายอย่างเนาะ
กินสองคำเอง
เอาอีก
อุ้ย
มาเผื่อ ไว้ไปเอาเอง
รวมหมดหรอก
นั่งล่ะ
ก็เอาอยู่ตรงเอาตัวนี้อีกมันต้องอะไร
เอ
เอาอีก
อซ้ำนั่นเลย
มาก็มาเออ ปนบะเขือกระแทกเว้ย
แกะได้ทุกหม่อง กินตักซี่ข้างเดียวก่อน
เอาพี่น้อง มกหนึ่งผู้ใดขัวได้ก็ขัวเอากำลังห่อนๆอย่าดีมือมาเด้อลวกมือได้
อาจารย์เนี่ย เยอะอยู่ว่ะ
เดี๋ยวแกะ
โอ้หนาว
คนดำ
ขวดเอาให้เบิดนี่ยายไม่ได้ ของบางอย่างโอ้ยห่อน
อ้าวโห
ๆเขาก็ห่อน
ไก่ก็บ่มีกิน
เอาไก่อ่ะ
เรียบร้อย
ไอ้ชวนชวนเลยพี่น้อง
เออหนาวๆกินของห่อนๆนี่แค่เนี้ย คนที่เพิ่นชื่นชอบหมู่เฮา เพิ่นอาจจะเบิ่งบ่เต็มที่ มื้อละคลิปอาจจะจังซี่ อันนี้ก็เบิ่งกินข้าวก็หอมปากหอมคอเนาะค่ะพี่น้องที่เขาร่วมกันจังซี่นะ
เด้อมันเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็มีเมนูแซ่บๆสู่พี่น้องกินจังซี่
ต้องเอาลง
แล้วยัง คนบ่เชื่อก็แซ่บ
จะห่อนแห้ง นึ่งหมก
เป็นอยู่เขาบอกอย่างว่า
เอาให้ตาทองแม่ยาย
เออ
เด็ก
ไก่
แซ่บ
ผักนี่ก็แซ่บเนาะ ไงคือหยังของ
ไงแล้วสิขายมื้ออื่น
พ่อซ้อมอยู่กับลูก
นะ
อาทิตย์หนึ่งก็แน่เพียงคน
ก็เลย งานบ่ผัก ผักชี
ชีงามอยู่
เด็กกำลังอันนี้เลยเด็ก
เขากินมาหมดแล้ว
อืม
เออ
ซื้อไปว่า
มื้ออื่นเราต้องแปะกันนะ
มันนี่เป็นหยัง
แปะสลัด
นะมันจะแปะ
สองสามแปลง
ต้นหอมแดงนั่นน่ะนะ หอมแดงแล้วไปปลูกไปแปะบ่
ปลูกแล้วปลูกตั้งหมู่บ้านแล้ว
ว่ามือ
มื้อนี้ของสลัด
สลัดสามแป้งยังใจล่มๆจังสิแปะผักสิอันนี้บ่ล่ะ
โอ้เหี่ยวเลย
มันเหี่ยวหรอก
นะ
แต่พักมันเหี่ยวหมดนะปลูกมือแรง
บ่
บีบปากมันเหรอ
แซ่บแซ่บ
บีบหาง
คือมันเรียกพี่น้องเออสองตัวล่ะ
ขนาดบ่แปะเนี่ยคือ มัน หากมันว่างสิต้นมันไปยังสิ
มันงอ
งอหมด
มันทีมันที
แปะออก
มันทีเด้
ที่มันแปลว่าไทย เส้นใหญ่
หอนหอนหอนหยวกกล้วย
พักหน่อย
ตาท้องพอเขียดอีหมื่นต่อเขียดอีหน้าตกใจ
ใส่อยู่เนาะ
อ่ะฮะแหน่เอาใส่อยู่หนาพุ่นอ่ะ
ปัญหาพันบ่หา
ส่ำนี้แหละพี่น้องเด้อ
อืม
กินเห็ดอยากนำกันเนาะค่ะเนาะ บ้านๆเนาะค่ะเนาะ
จะลืม
จบคลิปกิน
จะลืม
ข้าวกับหมก สำหรับคลิปนี้หมกหนูพุกใส่หยวกกล้วยไว้เพียงส่ำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องหนาวหนาว
มกหยัง ครับเดี๋ยวนี้
หนาวหนาวหนาวนะ
เขียดนำ ผสมผสานกัน
ไปก่อน
ส่ำนี้แหละค่ะหนาวจังเลยนี่อุ้ยเบิ่งสังกะสีเปิดลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลมแห้งๆ
เยี่ยมรักนะ อย่าลืมเด้ออย่าลืมเบิ่งเด้อจ้า
โอ้ย เบิ่งเอาตีละแบกก้าวข้างหลังพึ่งหวาดพึ่งหวาดอยู่ อิหยัง
ย่างเยอะเลย
กินหนาวมึงไปยังจะหนาว
ตายแล้วโอ้ยบอกไปส่งเด้อนอนนี่เด้อพูดตะโดยปิดไฟนอนแล้วหมู่เฮายังอันนี้ นั่งพิงไฟหอดแจ้งเลย
เอออุ้ยพี่ไฟนอนแล้วจะโดย
กินเรื่องยังได้บัวกเอา
นั่นเด้น้ำฮ้อนเจ้าคือบ่กินน้ำฮ้อนบ่